ชิวหน้านะฮะเป็นของเต้ยนะฮะครอบโช้คตัวนี้ผมทำขายเองนะฮะไล่มาก็จะเป็น ปั๊มบนนะฮะ
อ่า อันนี้อะไรครับพี่เตะตามากเลย
Fearless.
โก้ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายคลาน Racing อยู่กับผมนัท เอส พี อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาน้องๆนะฮะมาดูว่ารถผมได้ทำอะไรไปบ้างนะณเวลานี้นะ
Okay.
เดี๋ยวคร่าวๆเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันเลย และนี่ก็เป็นรถของผมเองนะฮะซึ่งเป็นรุ่น CBR หกห้าศูนย์ F SP นะ ผมคันนี้ผมได้ทำลวดลายเป็น ลายสติกเกอร์ของ CBR พัน SP แต่ผมให้ชื่อว่า หกห้าศูนย์ SP นะครับ เดี๋ยวของแต่งมีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไล่จากชุดหน้านะครับก็จะมีชิวหน้านะฮะเป็นของเต้ยนะฮะ ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย นะฮะ
ครับผม
สนวนราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะ ลงมาก็จะเป็นอุดกระจกนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับไล่ด้วยน็อตสีนะครับ สีจะเป็นสี ไทเทเนียมนะ
แล้วก็ชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าสว่างดีนะฮะ มองเห็นชัดเจนครับ
สวยนะครับ ต่อไปเลยครับผม
ไล่มาก็จะเป็น ครอบโช้คนะ ครอบโช้คตัวนี้ผมทำขายเองนะฮะ
อ่าเป็น
ใคร ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ราคาไม่แพงครับราคากันเองนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซไว้นะครับ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ข้างบนเลยครับผม
โอเคครับ ต่อมา
ไล่มาก็จะเป็น กันล้ม กันล้มปั๊มเบรกหน้านะฮะจะมีสองฝั่งนะ
มืดนิดนึงนะครับ
แสงหมดนะฮะ
ก็ ข้างบนครับผม มีอะไรบ้างครับผม
ชุดบนก็จะมี เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ กระจกกันพิหลวดนะฮะ อันนี้ผมก็ขายเองนะแต่ตอนนี้ของหมดนะครับ
ครับ
ใครที่สนใจก็ต้อง ทักเข้ามาถามก่อนได้นะฮะ ไล่มาก็จะเป็น ปั๊มบนนะฮะเป็นของ อาร์ ซี บี ตัว สิบเก้า มิลนะฮะ
ขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะครับผม
ก็จะเป็นปั๊มบนนะฮะของ อาร์ ซี บี นะครับแต่แต่จะเป็นก้านของแบมโบนะ
นี่นะครับ การใช้งานเป็นไงบ้างครับ
การใช้งานถือว่านิ่มนะครับ
โอเคครับผม
เบรกที่ดีนะครับต้องค่อยๆดูดนะฮะค่อยๆอยู่นะครับไม่ไม่ใช่ว่ากำแล้วล็อกล้อล็อกเลยนะฮะ
ครับผม ชิ้นต่อไปเลยครับผม
ตัวนี้นะครับ
อ่า โอเคครับผม
อ่านวมนวมเบรกนวมคลัตช์นะ ตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะครับเวลาเรากำเนี่ยจะไม่เจ็บมือนะ บางทีเจอเหลี่ยมของก้านเบรกนะ มันก็จะเจ็บมือในเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะ
ผม ชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นปลอกแฮนด์ของโดมิโนนะฮะ
โดมิโนนะครับ
ตัวนี้ได้มาแปดร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็จะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับปกติคนอื่นเขาจะใส่แค่ข้างเดียวนะแต่ผมใส่สองข้างนะครับ
การแฮนด์ของอะไรครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นของ อ่า NSP Racing นะครับ
อ๋อ แบรนด์แบรนด์ของ
แบรนด์แบรนด์ผมเองครับ
สายคานนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอุกระจกครับผม เอ้ย
อ่า
พูดได้ดิ
อุดหัวโช้คครับอุดโช้คแต่งนะฮะ
อุโชคอ่า ของอะไรครับผม
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
แต่เหมือนปีรัญญานะครับ
น่าจะใช่นะ
<laughs> แต่แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นงานเทียบ
แล้วก็จะเป็นอ่าแฮนด์แต่งนะครับทรงหมอบนะ
สักครู่นะครับ
ตัวนี้ใส่แล้วปวดหลังนะฮะ
ก็จะเป็นแฮนด์จับจับโช้คทรงหมอบนะครับผม
แต่ใส่แล้วก็ถือว่าดู
แบบนี้
racing ขึ้นนะ
อ่า ครับผม
Okay.
แล้วฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับ
ไล่มาก็จะเป็นอ่ามือคลัตช์นะครับของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะ
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ
ตัวนี้ได้มา สี่พันห้าร้อย นะ
Nope.
ครับผม
ทางนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ
ชิ้นต่อมาเลยครับ
ชิ้นต่อมาก็จะเป็นกันรอยถังนะ
กันรอยถังครับ
ครอบหรือครอบถังที่เราที่เรารู้ๆกันเองนะครับ จะเป็นครอบถังคาร์บอนนะครับ
ตัวนี้ใช้งานดีไหมครับ
ถือว่ากันรอยได้ดีนะเวลาเราใส่เข็มขัดเนี่ยมันไม่ไม่ไม่โดนตัวถังเรานะ
ราคา ราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคาก็ไม่แพงครับ พันถึงสองพันครับแล้วแต่ร้านนะ
โอเคครับผม ชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกันรอยฝาถังนะครับ ตัวนี้ก็ของ ที เจ Racing นะ
ที เจ Racing ครับ
ก็จะเป็นกันลื่นข้างถัง
กันลื่นครับ
ตัวนี้ต้องมีนะ ตัวนี้ถือว่าต้องมีสำคัญนะครับ
CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ
ครับตรงรุ่นครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นกันล้มนะฮะ
กันล้มครับ
กันล้มกลางนะ ตัวนี้ใช้งานมาแล้วนิดหน่อยครับล้มแปะครับตกสแตน
แล้วนะครับ ชิ้นต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่าจะอะไรเยอะนะครับ ก็แต่มันใหญ่มากเลยนะครับ ชิ้นนี้คืออะไรครับพี่
ชิ้นนี้ก็จะเป็นแฟริ่งกลางนะฮะ
ว้าว อ๋อ
ตัวนี้ทำให้ดู
มันเป็น
ใหญ่ดูเต็มขึ้นนะ
เป็นของแต่งหรือเปล่าครับ
เป็นของแต่งครับซื้อเพิ่ม
อ๋อ
ตัวนี้ฉนวนราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น
ไล่น็อต ไล่น็อตไทเทเนียมครับ
โอเคครับ
ของของค่าย น็อตไทเทนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวต่อ
ครับผม
ตัวต่ออ่าพักเท้านะ
ตัวต่อพักเท้า
อ่าความรู้สึกก็จะคล้ายๆเกียร์โยงนะครับ
งานอะไรครับผม แนะนำหน่อย
งาน N NSP Racing ครับ
โอเคครับผม
ติดต่อเข้ามาได้ใครสนใจราคาไม่แพง ไล่ลงมาก็จะเป็นนวม อ่านวมคันเบรกคันเกียร์นะ
ครับผม
ตัวนี้เวลาใส่รองเท้า อ่าสวยๆแล้วก็จะจะจะไม่ดำนะ
ครับ อ่า อันนี้อะไรครับพี่ เตะตามากเลย
เอตานี้ อันนี้ใส่สวยงามนะ
สวยงามนะครับ
ใส่เพื่อสวยงามไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระปุกหลอกนะฮะ แล้วก็จะเป็น กระปุกฝา
ฝาแอนเหรอครับ
ไม่ครับฝาเป็นฝานิชินครับ
อ๋อ ฝานิชิน
แท้ครับ
อุ้ยโชคโอลินด้วยนี่พี่
ตัวนี้เป็นโช้คทำสีมาครับ
อ๋อ เนียนมากเลยนะครับ
ถือว่าก็
ถือว่าร้านไหนครับพี่ แนะนำร้านหน่อย
เอ็น พี NSP Racing เหมือนเดิมครับ
อ๋อ สวยนะครับ เนียนเลย
ร้านพี่เขาถือว่า
<laughs>
งานดีครับ
เจ้าของแบรนด์ก็ติดต่อมาได้นะครับ ร้าน เล็กๆ
เล็กๆ
ชิ้นต่อมาก็ใหญ่
ก็จะเป็นท่อนี่ครับทีเด็ดเลยครับ
ๆครับผม
ก็จะเป็นคอ slip-on สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตรงรุ่นนะ
เป็นเลดหรือไทเทพี่ชิ้นนี้
ตัวนี้เป็นสแตนเลสครับ แล้วก็ ไล่ขึ้นไปก็จะเป็นปลาย Akrapovic ปลายดาบ
ชิ้นนี้ได้ราคาของแท้ไหมพี่ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นงาน งานพรีเมียมครับ ตัวนี้อ่าถ้า
คาร์บอน
มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าพันกว่า แต่ผมได้มาในราคา สี่พันกว่าบาทครับ
อ๋อ ถือว่าราคากำลังดีใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ถือว่าแพงนะ
อ่า ชิ้นต่อไปเลยครับพี่ <laughs> ใหญ่
ชิ้นต่อไปก็จะมี
นี่หรือเปล่า
ท้ายสั้นนะ ตัวนี้เป็นท้ายสั้นแม่เหล็ก พับได้ครับ
ครับผม ท้ายสั้นนะครับ
ถือว่าใช้งานได้ดี ดูดดูดแรงครับ
ราคาเหรอครับพี่
ดูดแรงตัวนี้ ตอนนี้อยู่ที่พันแปดร้อยบาทครับ
พันแปดนะครับผม
ตอนที่ผมได้มาพันแปดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ชิ้นต่อไปเลยพี่
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นครอบเบาะนะ
ข้อเบาะนะครับ
ตัวนี้เป็นครอบเบาะแต่งทรง ทรงสปอร์ตนะ
เราให้เดี๋ยวให้ดูดูทรงนะครับ ก็ตูดจะโด่งๆประมาณนี้ โทษทีนะครับ แสงหมด อ่า เดี๋ยวเรารีบรีวิวเลยครับ ชิ้นชิ้นต่อไปเลยครับพี่
แล้วก็จะเป็นจะเป็นหุ้มหนังมาใหม่ครับ
หนังอาคันทาร่าป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ เป็น เป็นเป็นเบาะ
<laughs>
อ่า ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคือผ้าอะไรนะ
ครับผมอ่าชิ้นต่อไปเลยครับพี่
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหุ้มฟิล์ม หกดี
อ๋อ อันนี้สวยนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนคาร์บอนแท้เลยครับ ขอถามชื่อร้านหน่อยพี่ร้านไหนครับผม
NSP เหมือนเดิมครับ
สุดยอดเลยครับร้านนี้มีทุกอย่างนะครับ
ร้านนี้ทุกอย่างครับ รับ
ติดต่อมาได้
รับ modify นะทุกอย่างครับ
ใช่ครับผมแปลงแปลงแฟริ่ง สอบถามก่อนได้ครับผม
งานไหนอ่า
ก็
ร้านไหนทำมาไม่เนียนติดต่อสอบถามดูก่อนได้ครับ
ชิ้นต่อไปนะครับผม
ก็จะเป็น อ่า แคปซูลนะครับ ใส่พรบนะ ตัวนี้ก็ได้ราคามาร้อยกว่าบาทนะ
โอเคครับผม
แล้วก็ทีเด็ดก็คือ Quick Shifter ของ
อ๋อหกห้าศูนย์มี quick shifter นะครับ
อีซี ยู Shop ครับ ตัวนี้ก็สนวนราคาอยู่ที่หน้าร้านจะขายอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนะ ถือว่าใช้งานดีครับ
ถ้า ถ้าติดต่อ N NSP มีราคาไหมครับ
ก็เดี๋ยวให้ราคาพิเศษครับ
สามพันห้า
<laughs> แพงกว่าเดิมใช่ไหม แล้วไล่มาก็จะเป็นอกสนามครับ ต้องดูฝั่งนู้นครับ ถึงจะจะจะเต็มนะ
ได้ครับผม
เป็นอกสนามนะครับ
อกสนามนะครับ
งานของพี่ในกลุ่มนะครับ
สวยมากนะครับเนี่ย
ใครสนใจก็สั่งได้ครับ
สั่งที่ NSP ได้ไหมครับผม
ได้เลยครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
โอเค อ่า แล้วก็ที่สะท้อนแสบตาก็คือมี
ทำสีทำสีล้อมาเชสครับ
ล้อ
แต่ก็เก่าแล้ว
อ๋อ สวยนะครับเหมือนเหมือนเลยนะครับเนี่ย
ทำ ทำมานานแล้วครับ
มีสติกเกอร์มาเชสที่นี่นะครับ
มาเช็ดที่นี่ครับ สกปรกนะครับเพื่อน
อ่า
ไล่มา
หมดยังครับพี่
ก็จะเป็นตีนเป็ด ตีนเป็ดขาตั้งนะฮะ
ตีนเป็ด
ตีนเป็ดขาตั้ง
ตีนเป็ดนะครับ ของเอ่อ E เอ่อ R Racing นะครับ
อาร์ Racing
ก็ใช้ดีไหมครับ
ก็ถือว่าดีนะครับ ในเวลาเราตั้งเห็นไหมครับ มันมันจะไม่ยุบมากนะฮะ
โอเคครับผม
แล้วรถคันนี้ก็แฟดมาที่ร้านช่างนายสบายดีโนนสูงนะครับ
อ่า อ๋อ แฟดมาด้วยแล้วครับ
ครับ คันนี้แฟดมา
อย่างนี้อย่างนี้มีไฟออกท่อไหมพี่
มีแน่นอนครับ
อ้าว ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เออแล้วผมลืมบอกไปเลยว่ามีไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟเลี้ยวตามแมว
ไฟเลี้ยวแต่งนะฮะ แสบตาครับ
โอเคครับ
ใครขับตามหลังนี่มีด่าครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยครับ
แล้วครับ เดี๋ยวรอบรอบเดินเบาก่อนก็ได้ครับ โอ้ โอเคครับพี่ พอพอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ แสบหูเลยนะครับนี่
หูแตกครับ
หูแตก โอเคครับผม วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ
ทำแล้ว
ปิดช่องเลยครับ
ยังไงก็ขอฝากช่องสายคาน Racing และ ร้าน NSP Racing น้องๆทุกคนนะครับว่า อยากสนใจอะไหล่แต่งชิ้นไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ
ราคากันเองนะครับผม
ราคากันเองแน่นอนครับ
รับแปลงนิดหน่อยนะครับลองเข้ามา
รับแปลงรับแก้นิดหน่อยครับ
สอบถามได้นะครับ
งานงานไม่เนียนงานอะไรลองสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah.